พอพูดถึงคำว่าสมุดพกเนี่ยนะครับ เราก็มักจะนึกถึงเกรดของนักเรียนกันใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่าโรงเรียนเองก็มีสมุดพกเหมือนกันนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาลองเปิดดูสมุดพกของที่ที่หนึ่งกันครับ ไม่ใช่ที่ไหนไกลเลย โรงเรียนบ้านหัวดอยที่จังหวัดเชียงรายนี่เอง ซึ่งผลการประเมินของเขานะครับบอกเลยว่าน่าทึ่งมากๆ เราจะมาเจาะลึกกันว่าอะไรคือเคล็ดลับที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนี้ครับ โอเคครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมดนะคะ เราจะค่อยๆ เจาะไปทีละประเด็นตามนี้เลย อย่างแรกเลย มาดูกันก่อนว่าเอ๊ะการให้คะแนนโรงเรียนเนี่ยเขาทำกันยังไง แล้วก็จะไปดูคะแนนสุดท้ายที่บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มากของโรงเรียนบ้านหัวดอย จากนั้นเราจะซูมเข้าไปดูผลการประเมินแบบละเอียดละเอียด ทั้งของเด็กเล็กระดับปฐมวัย แล้วก็ระดับประถมถึงมัธยมเลยครับ ต่อด้วยการไปส่องดูเคล็ดลับความสำเร็จของเขา และสุดท้ายมาสรุปกันว่าไอ้คะแนนที่เห็นเนี่ยมันบอกอะไรเราได้บ้าง ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่า รายงานการประกันคุณภาพภายนอกเนี่ย มันไม่ใช่แค่การเดินถือกระดาษมาติ๊กติ๊กติ๊กตาม checklist นะ โอ้ ไม่ใช่เลยครับ แต่มันคือการเอ็กซเรย์โรงเรียนแบบ 360 องศาเลยก็ว่าได้ คือเขาดูกันทุกเม็ดจริง ๆ ตั้งแต่วิธีการสอนในห้องเรียน ไปจนถึงแผนรับมือเหตุฉุกเฉินต่างๆ ทุกอย่างจะถูกตรวจสอบแบบเข้มข้นสุดๆ แล้วก็เป็นกลางด้วย แล้วก็ต้องขอย้ำอีกทีนะครับว่า นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเกรดหรือผลสอบของเด็กๆ อย่างเดียวเลยนะฮะ แต่มันคือการดูภาพรวมทั้งหมดจริง ๆ ตั้งแต่เรื่องวิชาการกิจกรรมเสริมทักษะต่างๆ ไปจนถึงบรรยากาศในโรงเรียนว่ามันปลอดภัยไหม เด็กๆ มีความสุขหรือเปล่า คือทุกอย่างสำคัญเท่ากันหมดเลยครับ เอาละครับ มาถึงไฮไลท์ของเราแล้ว ผลลัพธ์สุดท้ายของการประเมินทั้งหมดเนี่ย หลังจากที่โดนเอ็กซเรย์ไปทุกซอกทุกมุมแล้ว โรงเรียนบ้านหัวดอยได้คะแนนเท่าไหร่กันแน่ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับ คำถามก็คือ แล้วผลการประเมินล่าสุดเนี่ย โรงเรียนบ้านหัวดอยทำได้ดีขนาดไหน ผลออกมาเป็นยังไง ไปดูคำตอบพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าครับ และนี่คือคำตอบครับ 34 เต็ม 34 โอ้โห ได้ยินไม่ผิดครับ โรงเรียนบ้านหัวดอย ผ่านเกณฑ์การประเมินครบทุกข้อแบบเป๊ะๆ จากตัวชี้วัดทั้งหมด 34 ข้อ ไม่มีตกหล่นเลยแม้แต่ข้อเดียวครับ คือการได้คะแนนเต็มแบบนี้นะครับ มันมีความหมายมากกว่าแค่คำว่าผ่านเยอะเลยนะ มันเหมือนเป็นเครื่องการันตีเลยว่าโรงเรียนนี้ยอดเยี่ยมในทุกมิติ ซึ่งบอกเลยว่าหาได้ยากมากๆมากๆในการประเมินระดับประเทศแบบนี้ครับ มันบ่งบอกชัดเจนเลยว่าที่นี่ต้องมีอะไรที่พิเศษจริง ๆ เอาล่ะ พอรู้คะแนนภาพรวมกันแล้ว คราวนี้เรามาเจาะลึกลงไปในรายละเอียดกันบ้างดีกว่าครับ ขอเริ่มจากรากฐานที่สำคัญที่สุดเลย นั่นก็คือการจัดการศึกษาในระดับปฐมวัยครับ พอมาดูไฮไลท์ของเด็กเล็กเนี่ย สิ่งที่น่าสนใจมากเลยคือ การเรียนรู้ของเขา มันไม่ได้อยู่แค่ในห้องเรียนหรือในตำราเลยครับ ที่นี่เขาเน้นให้เด็กลงมือทำจริง ๆ อย่างโครงงานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยนี่คือได้ทดลองจริงเลยนะคะ แล้วก็มีสอนเรื่องความปลอดภัยที่สำคัญมากๆ อย่างการซ้อมแผ่นดินไหว หรือถ้าติดในรถต้องทำยังไง คือเป็นทักษะชีวิตล้วนๆเลย แถมยังมีการเรียนรู้วัฒนธรรมท้องถิ่น ผ่านดนตรีโปงลางออนซอนอีกด้วย คือครบเครื่องมากครับ และนี่ล่ะครับ คือหลักฐานชั้นดีที่บอกว่า โรงเรียนเขาไม่ได้ฟังหูซ้ายทะลุหูขวานะครับ คือเขารับฟังและเอาไปทำจริง ตอนปี 64 มีคนแนะนำว่า เอ๊ะ วิสัยทัศน์ยังไม่ค่อยชัดเลยนะ พอมาปี 67 ปึ้ง โรงเรียนกำหนดอัตลักษณ์ใหม่ที่ชัดเจนมากว่า สุขภาพจิตดี มีทักษะชีวิต แถมมีเป้าหมายที่วัดผลได้ด้วย สุดยอดเลยครับ แต่ถึงจะได้คะแนนเต็มเป๊ะๆนะครับ การประเมินก็ยังไม่จบแค่นั้นนะ คือในรายงานเขายังมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมให้ด้วย ซึ่งอันนี้ไม่ใช่การจับผิดนะ แต่มันเหมือนเป็นโจทย์ท้าทายหรือคะแนนพิเศษ ที่จะช่วยให้โรงเรียนที่เก่งอยู่แล้ว เก่งขึ้นไปได้อีก ดังนั้นนะครับหัวใจของ การประเมินทั้งหมดเนี่ย มันเลยไม่ใช่การมาตัดสินว่าใครดีใครไม่ดีแล้วก็จบกันไป แต่มันคือการเติบโตครับ คือการสร้างวงจรของการพัฒนาไปเรื่อยๆ แบบไม่มีที่สิ้นสุด เพื่อให้เด็กๆ ได้รับสิ่งที่ดีที่สุดนั่นเอง หลังจากที่ปูพื้นฐานมาอย่างแข็งแกร่งในระดับปฐมวัยแล้วนะครับ เรามาดูกันต่อเลยว่าสำหรับเด็กโตในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนต่อยอดการสร้างทักษะชีวิตให้พวกเขายังไงบ้าง พอขยับมาดูเด็กโตขึ้นมาหน่อยนะครับ จะเห็นเลยว่าเขาเน้นทักษะที่เอาไปใช้ในชีวิตจริงได้มากขึ้นไปอีก มีตั้งแต่โครงการนักธุรกิจน้อย ที่ให้ลองซื้อขายของกันจริง ๆ จังๆ เลยนะคะ มีโครงการส่งเสริมการอ่าน มีการพัฒนาห้องสมุด แล้วที่สำคัญมากๆ คือเขาสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ ให้ครูมาแลกเปลี่ยนความรู้กันด้วย คือพัฒนากันทั้งระบบเลย ไม่ใช่แค่เด็ก แล้วเราก็เห็นแพทเทิร์นเดิมอีกครั้งครับ นั่นคือการเปลี่ยนคำแนะนำที่อาจจะดูกว้างๆ ให้กลายเป็นการลงมือทำที่ชัดเจนและเป็นรูปธรรม อย่างการเจาะจงไปเลยว่าจะพัฒนาทักษะเทคโนโลยีของคุณครูนะ หรือจะสร้างบรรยากาศในโรงเรียนให้น่าเรียนรู้นะ แบบนี้เลยครับ ข้อเสนอแนะสำหรับเด็กโตเนี่ยยิ่งน่าสนใจใหญ่เลยครับ คือมุ่งไปที่การเชื่อมโยงสิ่งที่เรียนในห้องเรียนเข้ากับโลกภายนอกโดยตรงเลย ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้จากอาชีพจริง ๆ ในชุมชน หรือการสร้างผลิตภัณฑ์ของตัวเอง ไปจนถึงการใช้โซเชียลมีเดียเพื่อนำเสนอผลงานของนักเรียนด้วย เราเห็นผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมกันไปแล้ว เห็นวิธีการสอนและกิจกรรมต่างๆ ไปแล้ว คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ เขาทำได้ยังไง อะไรคือระบบที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จทั้งหมดนี้ เราจะไปถอดรหัสเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนโรงเรียนบ้านหัวดอยกันครับ และนี่คือชื่อของเคล็ดลับนั้นครับ HUADOI MODEL นี่คือระบบบริหารจัดการที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย หัวใจของมันก็คือ การมีส่วนร่วมครับ ทุกคนมีส่วนร่วมหมด มีธรรมาภิบาล โปร่งใส สามัคคีกัน เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายเดียวกัน มันเป็นเหมือน DNA ของโรงเรียนนี้เลยครับ และไอ้โมเดลที่ว่าเนี่ย มันจะเกิดขึ้นจริงไม่ได้เลย ถ้าไม่มีเครื่องมือตัวนี้ค่ะ วงจร PDCA หลายคนอาจจะเคยได้ยินนะคะ มันคือกระบวนการ 4 ขั้นตอนที่เรียกง่ายแต่ทรงพลังมากๆ คือ วางแผน plan ลงมือทำ do ตรวจสอบ check แล้วก็ปรับปรุง act ทำวนไปเรื่อยๆ แบบนี้แหละค่ะ นี่คือเครื่องยนต์ที่ทำให้โรงเรียนพัฒนาไปข้างหน้าแบบไม่เคยหยุดเลย เอาละครับ หลังจากที่เราได้เห็นทั้งคะแนน ทั้งวิธีการและระบบเบื้องหลังไปแล้ว คำถามสุดท้ายก็คือ แล้วเรื่องราวทั้งหมดของโรงเรียนบ้านหัวดอยนี้ มันบอกอะไรกับเรากันแน่ ซึ่งมันก็มาถึงบทสรุปที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้เลยครับ ประโยคนี้เลย คะแนนเต็มไม่ใช่เส้นชัย แต่มันคือแผนที่สำหรับการเดินทางในขั้นต่อไป ความสำเร็จที่แท้จริงของโรงเรียนบ้านหัวดอยเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ตัวเลข 34 เต็ม 34 หรอกครับ แต่มันคือวัฒนธรรมของการเรียนรู้และเติบโตที่ไม่เคยหยุดนิ่งต่างหาก ถ้าจะให้พูดง่าย ๆนะครับ เรื่องราวนี้มันแสดงให้เห็นเลยว่า เป้าหมายของการประเมินผลเนี่ย มันไม่ใช่การมาพิพากษาตัดสินใคร แต่มันคือเครื่องมือที่ช่วยให้เกิดการพัฒนาร่วมกันอย่างต่อเนื่องต่างหาก นี่คือต้นแบบที่ยอดเยี่ยมเลยครับ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามสำคัญ ไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่า ถ้าเราลองเปลี่ยนมุมมองล่ะ ว่าความสำเร็จของโรงเรียน มันไม่ได้วัดกันที่คะแนนสอบอย่างเดียว แต่คือความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ถ้าเป็นแบบนั้นจริง ๆ ภาพรวมของการศึกษาทั้งหมด จะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนได้บ้าง